ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม ธนกิจอาร์ตทีวีนะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิม ช่วงต้นๆคลิปเราก็ไม่อยากอะไรมาก เหตุการณ์ในชีวิตวันนี้ ก็อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟัง มันเป็นเรื่องของเหตุผลที่ผมเลิกทำยูทูบไปเนาะ เหตุผลแรกก็คือไม่มีทุน ไม่มีคนช่วยทำ ไม่มีลูกน้อง มันก็เลยแบบทำมาคนเดียวอะเนาะ มันต้องคิด มันต้องเขียนบท มันต้องอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเอาจริงไอ้การเขียนบทมันทำให้ผมก็อึดอัดนะ อึดอัดยังไงวะ ก็คือมันไม่เป็นตัวเองอะ มันต้องคอยท่อง คอยจำ สาเหตุหนึ่งก็คือขาดความมั่นใจ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา เนื่องจากช่วงนั้นผมมีเรียน ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเต็มที่ เหตุผลก็มีอยู่เท่านี้ นี่แหละ ผมขอเล่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วถ้ามีรายการใหม่อะไรยังไงก็ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ กระดิ่งนี้ได้เลย ไปละ วันนี้ต้องขอตัวลา ทุย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ